ในสมัยสามก๊ก เมืองอู่ฮั่น เกิดโรคระบาดทำให้กองทัพโจโฉ ถึงกับแพ้มาแล้วนะครับ ขอขอบคุณศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะผู้ที่ใช้นามปากกาว่าเสมียนนาลีนะครับท่านลงเผยแผ่ เมื่อวันอังคารที่เจ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านบอกว่า ในวรรณกรรมสามก๊กมีการทำศึกของทั้งสามก๊กหลายๆครั้ง แต่ครั้งสำคัญที่ มีกล่าวถึงมากน่าจะยกให้ศึกผาแดงหรือศึกเซ็กเพ็กหรือที่คนไทยเราคุ้นเคยว่าตอนจอโฉแตกทัพเรือนะครับ ศึกใหญ่ที่แสดงความรู้ความสามารถทางตัวละครอย่างขงเบ้ง ที่กล่าวขวัญว่า สามารถเรียกลมเรียกฝน หากในประวัติศาสตร์ศึกครั้งนี้ต้องยกเครดิตให้กับมันสมองของอัจฉริยะของจิวยี่นะครับ แต่สิ่งที่วรรณกรรมสามก๊กไม่ได้กล่าวถึงในศึกครั้งนี้ก็คือโรคระบาดนะครับ โรคระบาดที่ว่านั้นทำให้กองทัพเรือขนาดใหญ่ของโจโฉอ่อนแอหมดสิ้นแสนยานุภาพ และนำมาซึ่งความพ่ายแพ้นะครับ เรื่องนี้มีการบันทึกในเอกสารทางประวัติศาสตร์และมีข้อเสนอทางการแพทย์ ในยุคปัจจุบันนี้ จึงไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีข้อมูลนะครับ ในหนังสือ หนึ่งร้อยหนึ่งคำถามสามก๊ก สำนักพิมพ์มติชนเรียบเรียงเรื่องนี้ไว้เป็นคำถามหนึ่งว่า โจโฉ พ่ายศึกเซ็กเพ็กเพราะโจมตีด้วยไฟหรือนะครับ เพราะผู้คนในอดีตพูดตรงกันว่าการโจมตีด้วยไฟเป็นสาเหตุใหญ่ทำให้ทัพโจโฉแตกพ่าย ตัวอย่างเช่น กวีนิพนธ์บทอำลาส่งที่เซ็กเพ็ก มีข้อความว่าเปลวไฟท่วมฟ้าสองมหาสมุทร จิวยี่ยุทธตีโจโฉพ่ายที่นี่ และกวีนิพนธ์เพลงฉือทำนองเหนียนหนูเจียว สาวงามนามเหนียวเจียวนะครับ บทหัวระลึก ศึกเซ็กเพ็กที่กล่าวว่า ในช่วงเวลาสนทนารื่นเริงทัพเรือโจโฉ ก็กลายเป็นเถ้าธุลีนะครับ พงศาวดาร สามก๊กจี้ภาคจกก๊กบก บทประวัติเล่าปี่ก็บันทึกไว้ชัดเจนว่าซุนกวน ส่งจิวยี่และเทียเภา ส่งทัพเรือนับหมื่นร่วมกำลัง กับเล่าปี่รบกับโจโฉที่เซ็กเพ็กนะครับเผาทัพเรือโจโฉจนแตกพ่ายยับเยิน ข้อความว่าเผาทัพเรือ ย่อมหมายถึงโจมตีด้วยไฟ แต่คำถามในหนึ่งร้อยหนึ่งคำถามสามก๊กเฉลยไว้ว่าแพ้เพราะโรคระบาดนะครับ บทความเรื่องสืบค้นวิเคราะห์เรื่องโรค ใบไม้ดูดเลือดกับการพ่ายศึกเซ็กเพ็กของโจโฉ ของนายแพทย์หลีหยงซงซึ่งพิมพ์เผยแผ่ในจงหัวอี้สือ จ้าจื้อวารสาร ประวัติการแพทย์จีนนะครับ ฉบับที่สองคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดได้แสดงความกังขาต่อทฤษฎีโจมตีด้วยไฟ เขามีความเห็นว่าโจโฉพ่ายศึกเซ็กเพ็กเนี่ย เพราะโรคระบาดนะครับคือโรคพยาธิใบไม้ในเลือดนะครับ พงศาวดารสามก๊กจี้ภาควุยก๊กบุก ประวัติโจโฉตอนที่กล่าวถึงศึกเซ็กเพ็ก ไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องการโจมตีด้วยไฟนะครับกลับยืนยันว่าเกิดโรคระบาดโจโฉยกทัพถึงเซ็กเพ็ก รบเล่าปี่ไม่ได้เปรียบเพราะเกิดโรคระบาดไพร่พลตายมากนะครับจึงยกทัพกลับ อีกทั้งตัวโจโฉซึ่งเป็นแม่ทัพของคู่สงครามก็ไม่ยอมรับว่าแพ้เพราะถูกโจมตีด้วยไฟนะครับ พงศาวดารสามก๊กจี้ภาคง่อก๊กนะครับบทประวัติจิวยี่ อ้างอิงข้อความจากเจียงเบี้ยวจ้วนบอกว่า หลังจากศึกเซ็กเพ็กแล้วโจโฉเขียนจดหมายถึงซุนกวนมีข้อความตอนหนึ่งว่า คราวศึกเซ็กเพ็กเกิดโรคระบาด ข้าพเจ้าจึงเผาเรือถอยทัพกลับเอง ทำให้จิวยี่มีชื่อเสียงกำมะโลขึ้นมาทันทีนะครับ ดูไปแล้วโรคระบาดเป็นสาเหตุสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้โจโฉพ่ายศึกครั้งนี้จริงๆนะครับ ช่วงศึกเซ็กเพ็ก ทัพโจโฉแปรพลเป็นทัพเรือและซ้อมรบในฤดูใบไม้ร่วงซึ่งเป็นช่วงที่ได้รับ โรคพยาธิใบไม้ในเลือดได้ง่ายนะครับทหารโจโฉส่วนมากเป็นคนภาคเหนือ มีภูมิต้านทานโรคนี้น้อยนะครับพวกเขาทิ้งอานม้ามาลงเรือได้รับเชื้อคือไข่พยาธิก็เกิดโรคทันทีและระบาดไปได้ง่ายนะครับ พยาธิฟักตัวอยู่ในร่างกายคนนี่หนึ่งเดือนขึ้นไปจึงจะเข้าสู่ช่วงอาการรุนแรงของโรคเนี่ยนะครับ ฉะนั้นในช่วงซ้อมรบก็จะมีทหารทยอยป่วยถึงช่วงฤดูหนาวซึ่งรบแตกหักก็เข้าสู่ช่วงโรคกำเริบรุนแรงทหารโจโฉจึงอ่อนล้า สูงสุดนะครับเป็นเหตุให้พ่ายแพ้ โรคพยาธิใบไม้ในเลือดเนี่ยมีในจีนมาแต่โบราณกาลนะครับเขาเรียกว่าโรคซ่านเฟิ่งกู่นะครับในตำราแพทย์ยุคโบราณและในหนังสือจูปิงยวนหูรุ่น วิเคราะห์วิจารณ์สาเหตุของสัพพโรคในยุคคริสตศตวรรษที่เจ็ดนะครับล้วนมีบันทึก เรื่องโรคคล้ายกับโรค พยาธิใบไม้ในเลือดนะเล่าต่อกันมาว่าศพผู้หญิงในสุสานหมาว่วงตุย ซึ่งขุดพบเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นักวิจัยพบไข่ของพยาธิใบไม้ในเลือดที่ตับและผนังลำไส้ของเธอนะครับ เป็นหลักฐานว่าอย่างน้อยในยุคราชวงศ์ฮั่น ในย่านเมือง ฉางซาเนี่ยมีโรคนี้อยู่นะครับ การสอบค้นหลักฐานทางเอกสาร แสดงชัดว่าพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับศึกเซ็กเพกโดยเฉพาะอย่างยิ่งมณฑลหูเป่ย ที่ปัจจุบันมีเมืองอู่ฮั่นที่เรารู้ดีนะครับเป็นเมืองเอกเนี่ยกับมณฑลหูหนันเนี่ยเป็นเขตที่โรคพยาธิใบไม้ในเลือดระบาด รุนแรงมาแต่เก่าก่อนนะครับ